พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามแต่งตั้งโฆษกกระทรวงศึกษาธิการค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามแต่งตั้งนายอมรวิทย์นาครทัพผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการเพื่อดำเนินการด้านการศึกษาการประชาสัมพันธ์ของกระทรวงศึกษาธิการให้ได้รับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการเป็นไปด้วยความถูกต้องโดยมีอำนาจหน้าที่ให้ข่าวหรือชี้แจงแถลงข่าวสารของราชการเกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายทั้งนี้ยังมีหน้าที่ในการประสานดำเนินการกับสำนักโฆษกและสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในการประสานข้อมูลในด้านต่างๆให้เป็นไปอย่างรวดเร็วทันสมัยเพื่อประมวลไว้เป็นข้อมูลนำเสนอต่อประชาชน